ครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามของ แฟนเพจ ในช่อง YouTube ในคาลักกะลุยฟาร์มทุกท่านนะครับ มีข้อแนะนำมีคำแนะนำสำหรับการทำวิดีโอมาครับ หลายๆท่านแนะนำว่าอยากจะเห็นวิธีการเลี้ยง ปลานิลในบ่อผ้าใบครับ วันนี้ผมก็เลยเลือกที่จะเริ่มโปรเจกต์อีกหนึ่งโปรเจกต์ครับ คือการเลี้ยงปลานิลในบ่อผ้าใบ โดยใช้ระบบการเลี้ยงแบบไฮบริดครับ ไฮบริดก็คือเป็นการเลี้ยงในระบบน้ำวนร่วมกับระบบไบโอฟลอคและร่วมกับระบบแอร์ลิฟท์นั่นเองครับ วันนี้เป็นขั้นตอนของการลงลูกปลา เราไปดูกันดีกว่าครับ ว่าการลงลูกปลาเขาทำกันอย่างไร ครับสวัสดีครับ นี่คือลูกปลาครับอ่าผมไปซื้อลูกปลามา จากร้านใกล้ๆนี่แหละครับนะซื้อมาสี่ร้อยตัวครับอ่าเพราะฉะนั้นบ่อของผมเนี่ยบ่อเลี้ยงหลักเนี่ยก็ขนาดพื้นที่ หนึ่งจุดห้า เมตรคูณหนึ่งเมตร แล้วก็ใส่น้ำสูงประมาณสัก เจ็ดถึงแปดสิบ เซนนะครับผมเอาถุงลูกปลามาใส่สี่ร้อยตัวครับใส่สี่ร้อยตัวทดลองนะฮะทดลองสี่ร้อยตัวนะครับผมใส่ลูกปลาไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ลูกปลาแช่ไว้แล้วประมาณเกือบยี่สิบนาทีแล้วครับนะน้ำที่เราใช้เราใช้น้ำประปานะครับแต่ว่าเราเปิดทิ้งไว้ก่อนนะฮะเปิดน้ำประปาทิ้งไว้ก่อนอ่านี่ผมเปิดไว้สองวันแล้วครับทิ้งไว้สองวันแล้วก็เติมออกซิเจนไว้ ในน้ำเนี่ยเราต้องใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับอย่าใส่เยอะนะอ่าน้ำหนึ่งลูกบาศก์เมตรนี่ก็ใส่ประมาณสักหนึ่งกำมือประมาณนี้นะอ่าผมกะเอานะครับเกลือนี่จะทำให้ปลาเนี่ยไม่เครียดนะตอนลงลูกปลาใหม่ๆเนี่ยเราใช้เกลือและที่สำคัญก็คือเกลือเนี่ยจะเป็นตัวช่วย อ่าเรียกว่าฆ่าเชื้อนะอ่าเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับพวกอ่าจุลินทรีย์ที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ยก็เกลือนี่ก็จะสามารถช่วยในการที่จะกำจัดได้ในระดับหนึ่งนะครับนะนี่คือผมเลี้ยงนะฮะนี่นี่เป็นบ่อน้ำวนอยู่ด้านด้านด้านข้างนะครับอันนี้เป็นบ่อน้ำวนแอร์ลิฟต์อยู่ด้านนู้นนะนั่นทางออกนะทางออกของแอร์ของแอร์ลิฟต์อยู่ทางนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะทำการปล่อยลูกปลา ปรับสภาพลูกปลาเตรียมน้ำเสร็จเรียบร้อยสิ่งที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าเราจำเป็นจะต้องชั่งน้ำหนักปลา ตอนนี้ผมซื้อมาสี่ร้อยตัวเพราะนั้นผมจะสุ่มมาสักยี่สิบตัวเพื่อทำการชั่งชั่งปลานะเรามาดูตาชั่งนะนี่นะครับ นี่คือตาชั่งเนาะผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วตาชั่งนะเซตศูนย์นี่คือตะกร้าใบเล็กๆทำไมเราต้องชั่งก่อนครับอันนี้ต้องขอบอกเลยนะครับถ้าเราชั่งน้ำหนักปลาตั้งแต่วันแรกที่เราปล่อยเราจะสามารถคำนวณอาหารปลาได้ และที่สำคัญก็คือเราสามารถที่จะคำนวณเรื่องอัตราการแลกเนื้ออัตราการเจริญเติบโตของปลาได้ครับสักครู่ครับเดี๋ยวผมจะสุ่มปลามาสักยี่สิบตัวแล้วก็มาชั่งให้เราดูว่าปลายี่สิบตัวตัวหนึ่งกี่กรัมสักครู่เดียวครับ ครับผมสุ่มปลามาแล้วนะครับนี่คือขนาดไซส์ปลานะครับอ่ะหยิบให้ดูหน่อยนะครับไซส์ปลาก็ประมาณนี้นะซื้อมาตัวละบาทห้าสิบตังค์ครับ ประมาณหนึ่งบาทห้าสิบตังค์ครับอ่านะครับมาดูน้ำหนักกันดีกว่าครับยี่สิบตัว อ่าอุ๊ยล่วงลงมานี้หนึ่งตัวครับอ่ะใส่กลับใส่กลับหนึ่งตัวกระโดดกระโดดนะครับอ่าปิดไว้ก่อน ร้อยกรัมครับ อ่ายี่สิบตัวร้อยกรัมตัวหนึ่งก็ห้ากรัมครับอ่าเพราะนั้นสี่ร้อยตัวสี่ร้อยคูณห้า ก็สองกิโลครับอ่าเราปล่อยปลาวันนี้สองกิโลเราสามารถคำนวณอัตราการเจริญเติบโตได้ครับว่าเมื่อผ่านไปหนึ่งเดือนผ่านไปสองเดือนแล้วก็คำนวณเรื่องอาหารได้ครับอ่าเราก็ปล่อยลงไปเลยครับอ่าน้ำที่เราใช้นะฮะระดับความสูงของน้ำเนี่ยวันแรกเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ต้องใช้น้ำสูงมากครับผมใช้น้ำประมาณสัก สามสี่สิบเซนเองครับนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะปล่อยเขาไว้อย่างนี้เราไม่ให้อาหารครับทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งวัน นะหนึ่งวันอย่างน้อยเลยนะวันนี้ตอนนี้ก็ประมาณสักเก้าโมงเช้าพรุ่งนี้เย็นพรุ่งนี้เย็นเราถึงจะให้ให้อาหารนะครับแล้วก็น้ำไม่ต้องสูงเพราะปลาเขาจะเหนื่อยมาจากฟาร์มเราไม่ต้องน้ำสูงเพราะว่าปลาเริ่มปรับสภาพได้เราค่อยให้น้ำสูงครับก็สูงตามที่เราต้องการให้ก็ประมาณสัก หกเจ็ดสิบเซนเราก็เลี้ยงเพราะปลาสี่ร้อยตัวก็มีปริมาณมากพอสมควรครับ หะลักฅะลุยฟาร์มมหาศาลแห่งความสุขครับนำเสนอการเลี้ยงปลานิลในระบบ ไฮบริดหรือว่าเรียกว่าเป็นระบบผสมผสานบูรณาการก็ได้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการส่งต่อข้อมูล ขอบคุณ วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปสำหรับการเลี้ยงปลานิลในระบบน้ำวนในระบบไฮบริดครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณและสวัสดีครับ